วันนี้เราจะมาสอน วิธีการเซต bios นะครับ รีเซ็ตเครื่องกดปุ่ม delete นะครับ แต่ละเครื่องจะกดไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กก็อาจจะเป็น F1 F2 นะครับ เข้า bios บางรุ่นก็จะเป็น กด delete นะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเป็น bios ของ CMOS นะครับ ตัวนี้จะเป็นกด delete แต่ถ้าเป็นของ Phoenix ก็จะกด F2 นะครับ บางรุ่น บางยี่ห้อนะฮะ วิธีการเซต bios นะครับ ง่ายๆ เซตเพื่อให้ทำการบูตผ่านแผ่น CD เรามาเช็คก่อนนะครับว่าตอนนี้ในเครื่องเรามีอะไรบ้าง อย่างเครื่องของผมนะครับ ก็จะมี DVD 1 ตัว แล้วก็ hard disk นะครับ ตัวนี้ นะฮะ1 เทราไบต์นะครับ วิธีเซตให้บูตผ่านแผ่น CD เพื่อจะลง Windows นะครับ คลิกที่ Advanced เรามาสังเกตนะครับ ตรงนี้จะมี คำว่า first boot เห็นไหมครับ first boot นะครับ second แล้วก็ third นะครับ คือตัวที่เราต้องการให้บูตเป็นอันแรกก็คือ อันไหนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการบูตผ่าน CD ก็เลือกตรงนี้ให้เป็น hard disk นะครับ นี่ hard disk นะครับ แต่ของผม ให้บูตผ่าน CD ถ้าเกิดว่าเราจะลงโปรแกรมใหม่ ลง Windows ใหม่ เราก็ต้องเลือกตรงนี้นะครับ ให้เป็นผ่าน CD ไม่งั้นถ้าเกิดว่าบูตผ่าน hard disk ก็จะทำงานเป็น hard disk ไปเลยนะครับ หลังจากบูตเสร็จก็กด F10 ครับ ตอบ Y yes ครับ Restart เครื่อง แค่นี้ครับ เป็นการเสร็จสิ้นการเซต BIOS เวลาบูตจะลง Windows ใหม่นะครับ ก็คือทำการบูตตรงนี้ได้เลย ขอบคุณครับ